ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นางณัฐการงามขำ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2507 สมรสกับนายวีรศักดิ์งามขำ ปัจจุบันเป็นครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกบินวิทยา มีบุตรธิดาร่วมกัน2คน คือ นางสาวทิพย์สุมนงามขำ เกิดเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2533 ปัจจุบัน ทำงานฝ่ายจัดซื้อจัดจ้าง บริษัทจาโนเม่กบินบุรี และนางสาวสุทธินีงามขำ เกิดเมื่อวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2548 เป็นนักกีฬากอล์ฟอาชีพ ด้านประวัติการทำงาน คุณครูณัฐการงามขำ บรรจุข้าราชการเป็นครั้งแรก ณ โรงเรียนเทศบาล1 ซึ่งในขณะนั้นท่านได้เข้าร่วมช่วยงานที่โรงเรียนเทศบาล2ร่วมด้วย ต่อมาได้ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านขุนศรีเป็นระยะเวลา 5 ปี และได้ย้ายเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ณโรงเรียนวัดโคกป่าแพงจนถึงปัจจุบัน โดยได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูผู้สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ และได้เป็นครูประจำชั้นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในเวลาถัดมา
ที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณสุดา สุนสรค่ะ อยู่ป.4 ชื่อเล่นชื่อแอนฟิลค่ะ
สวัสดีค่ะแอนฟิล
สวัสดี
แอนฟิลรู้จัก งานเกษียณอายุราชการไหม
รู้จักค่ะ
มันคืออะไรลูก
มันคือถ้าอายุครบราชการก็จะต้องเกษียณออกไปไปพักผ่อนค่ะ
และแอนฟิลรู้ไหมว่าคุณครูโรงเรียนเราเนี่ยใครที่กำลังจะเกษียณอายุราชการ
ราชการค่ะ
คุณครูณัฐการแอนฟิลเคยเป็นเด็กในที่ปรึกษาของคุณครูณัฐการไหมคะ
เคยค่ะ
เคยคุณครูณัฐดุไหม
ไม่เลยค่ะ
ไม่ดุหรอ คุณครูณัฐเป็นคนยังไงคะเป็นคนน่ารักไหม
น่ารักค่ะเป็นคนใจดี
เป็นคนใจดี วันที่จะเกษียณอายุราชการที่จะถึงนี้แอนฟิลอยากจะบอกอะไรคุณครูณัฐการคะ
หนูรักครูนัทขอให้ครูนัทสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุข แล้วก็ขออยากให้ครูนัทมาหาที่โรงเรียนบ่อยๆหนูรักครูนัทนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญแนะนำตัวค่ะ
ผมชื่อนายวิรัตสลักจอง อยู่ที่ บ้านโคกประแพงครับ
ทำงานที่โรงเรียนวัดโคกประแพงนานยังคะ
ได้ประมาณ2 ปีครับ
รู้จักกับคุณครูณัฐการงามขำตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่วันแรกๆที่เข้ามา ทำงานที่โรงเรียนเลยครับ
เนื่องในวันที่ 20 นี้นะคะ เป็นงานวันเกษียณของคุณครูณัฐการ ขอให้พี่เอกล่าวถึงคุณครูณัฐการค่ะ
ครับผม คุณครูณัฐการนะครับ แกเป็นบุคคลที่ ดีมาก เป็นบุคคลที่ น้องๆพึ่งพาอาศัยได้ตลอดทุกอย่าง แกเป็นคนจิตใจที่ดี ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อนะ เพราะว่า เท่าที่สัมผัสกับแกมา แกเป็นที่พึ่งให้น้องๆได้ทุกคน มีเรื่องอะไรแกจะ ออกรับให้ตลอด ครับผม
สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงคุณครูนัทบ้างคะ
สุดท้ายนี้ผมขอให้คุณครูณัฐการงามขำนะครับ อายุ มั่นขวัญยืน อย่าเจ็บอย่าป่วย อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้น้องๆไปนานๆนะครับ รักและเคารพคุณครูนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืม